อยู่ช่วงกับปนนักเขตนะครับ แล้วก็นี่จะเล่นเกม Roblox นะครับด่านชื่อว่าโอเค วันนี้นะผมจะไม่พูดด่านชื่อด่านนะผมจะมาสรุปด่านว่ามันด่านมีแล้วว่าด่านนี้ง่ายๆว่า เราเป็นตรงนั้นเป็นไอ้คนนึงที่ก็หลบหนีถูก creeper บ้าคลั่งจะเบิดบ้านเรา เพื่อให้คนที่สร้างแบบเนี้ยเหมือนเนี้ยแบบข้างล่างเนี่ย นี่นางว่าควรตายหาแน่ ใช่ตายหาชัวร์ๆก็ทำเหมือนเขานี่ คลิปนี้ผมจะบอกให้ผมจะเกรี้ยวกราดหรือว่าโมโหหนักเลยนะ ผมจะไม่พูดอะไรผมจะพูดคำแบบไม่ดีหรอกนะครับไอ้ที่ผมพูดว่าคำไม่ดีก็คือ โอ้ย สร้างจุ๊สร้างไงวะไม่เป็นเว้ย อ๋อสร้างไม่เป็นนะครับเอ้ยนี่มันนุดีกว่า โอ้ย ลำบากซ่อนเนาะโอ้ย ลำบากซ่อนครับ เขาก็เลยนี่แหละครับ จะพูดว่ามันไม่หัวเกี้ยวกะหรอกว่าแม่งคืออะไรเรื่องนี้โหเรื่องเกี่ยวกับคือเป็นเรื่องที่โคตรปัญญาอ่อนเลยนะเดี๋ยวโมโหเรื่องแค่ว่าแค่เรื่องอาวีเฉย ไอ้ที่โมโหก็คือมันคืออะไร ที่พี่เล่นโอคอนมันเรียกว่าไอ้อ้อมไม้ด้วยที่อ้อมไม้ก่อนคือน่ากลัวมากอ้อมไม้นี่โคตรกลัวเลยไหมว่าเราขอไม่เรียกโอคอนว่า ไม่มีเรามีเลือดที่เพิ่งนั้นโอ้ยโอ้ยคิวหาทุกคนนะเว้ย ไอ้ที่โมโหล่าสุดก็คือไหม อันที่ผมจะเรียกไหมคือผมเห็นเขาจะเรียกโมลาใช่ไหมผมก็ ผมไม่เห็นมันเล่นนะเว้ยเห็นมันเว้ย บอกเอ้ยเอ้ยผมอึ้งเลยน้องผมเจอไหมแล้วดีนะมันไม่เลือกเอาดีนะผมดีนะ เรียกว่าโมลาไปเนี่ยโมลาไปก่อนโอ้โหซวยแน่นอน ที่ผมไม่คิดอะไรก็อีกมันเรื่องโมลา สวยได้ไง โอ้โห คือส่วนเนี่ยแกเนี่ยคือง่ายๆว่า เดี๋ยวช่วยด้วยนะครับ Creeper Holy shit เมื่อกี้นี้ผมจะพูดคำหยาบที่ไม่เหมาะสมนะครับ ใช้จิตวิทยาให้ถึง28ปีรู้ได้นะครับ คนดูไม่ได้ก็ให้พ่อแม่ดูด้วยนะครับมาเรื่องกันเถอะ เชี่ยโอ้พระเจ้าพระเจ้าคนตาย โอ้โห ถ่ายคนถ่ายเขาถ่ายมันถ่ายเถอะอุ้ยช็อตนี้เนี่ยคนตายโง่ๆเลยตายโง่จริงๆ ฮิฮิฮิจะอยู่ข้างบนไว้ยข้าจะไม่ได้แหละเดี๋ยวนะ เผื่อว่าคือลามันหล่นมาแล้วเราโดดแล้วเรา หล่นนะคือขาหักอายเว้ยเออเถอะ หัวร้อนเสร็จเอาไปใช่ไหมหัวคือมันเกิดไหม แม่งเอ้ย มันเรื่องว่าเหรอไอ้จริงอันนี้ผมไม่โมโหนะคือ เอาแบบบาการผมพูดบางการเลย คือบางการผมเคี่ยวไปหกคนว่าคือจริงผลที่ผมเผยแย่งอ่ะเผยแย่ง มันก็ประมาณนี้แหละที่ ในใจขาโอ้พระเจ้าเฮ้ยใหญ่มันเห็นนะเว้ย โอ้ยไอ้มนุษย์นั่นอยู่ไหนวะเบื่อดีกว่าโอ้ ใช่ไหมแล้วก็ จริงจริงบางการอ่ะโอ้ยโมหลามันเล่นโง่จริงนะเว้ยผมไม่พูดโม้นะโมหลาเล่นโง่จริงมันตายรัวเลยคือมันออกเท้าสองอันนะพี่เอาพี่เอาโง่เอาทำไมวะ จะเหมือนนี่ในหน้าเหรอไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกน่ะที่มันออกเท้าสี่อันอ่ะจะเหมือนกันเหรอ พี่ไม่คิดพี่ไม่ด่านะพี่แค่มองว่ามันแค่เลยเออโหลดเชี่ยไม่แพ้เฉยไม่แพ้ด้วยไหม แม่งก็แม่งแจ๋แปะตัว ไอ้ที่มันแพ้คือ คนที่มันเลาะโอได้อะ ในใจว่า มันโคตรจะโหดเนี่ยมันโคตรจะโหดจริงนะเว้ยคือไอ้แพ้คือแพ้ว่ามันเก่งเกินอะไอ้ที่แพ้ไม่ได้โมโหว่าอะไรโมโหว่ามันเก่งเกินไป มาเลยจุดจังอยู่มาเลยฮิฮิฮิ กีบไม่เห็นกูมั้งไม่เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นมันฉลาดน้อย หรือเปล่าวะหรือเปล่าวะหรือเปล่าวะ เขาพูดจริงอ่ะสมันไอ้ก็จูสมันไอ้อายสมันอด แย่ว่ะ เอาไงล่ะจะสร้างบ้านไงล่ะ คงให้นะ จะพูดเรื่องนี้โคตรน่าอายเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็จะเรื่องการละอีกอันนะครับมาแล้วเหรอ เอาเมื่อวานก่อนนะพอจริงๆผมก็มันนี่ผมอยู่ที่ผมอยู่ข้างบนคือผมนอนข้างบนนะเว้ย คือว่าผมมีสองชั้นนะใช่ไหมแล้วก็ พอไปข้างล่างก็เจอสิ่งที่โอ้ยตกใจหมดเลยว่ะ ที่ผมเห็นนี่นะผมเป็นมันมองไม่เห็นว่ามันเป็นเหมือนหนูมันหรือเป็น ตุ๊กแกมันผมเห็นโอ้โอ้พระเจ้า เกาะยักษ์ จริงๆมันคือเกาะจริงครับ มันเอ๋แค่เข้าเหมือนก้อนหินกำมือคล้ายๆกับมือสิ่งที่ผมไม่ได้กลัวจริงกลัวอะไรคือเท่าที่ว่า เอาอันนี้เอานี่ยังไม่กว่าไล่เลยร่างกายอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย สุดท้ายคือทำอะไรไหม มันก็เปิดโอ้ยมาในแล้วก็สุดท้ายคือไอ้อดใจคือ มันพุ่งใส่หน้าผมเลยเอาใจหัวร้อนดีนะไม่หัวแตก โอ้โห วันนี้หัวแตกก็เข้าโรงพยาบาลนานแล้ว โอ้โหด่าไอ้เจ้ากบบ้านั่นเคยฆ่าฉันได้ไง โอ้แย่นอนจะไม่ได้เล่นไหมคะด้วยเดี๋ยวเอามาเกี่ยวอะไรไหมคะวะ จริงๆจะพูดเรื่องไปเมื่อในหนังไว้ อย่าไปซะว่าอย่านะ ไม่ใช่หรอเราสร้างมาแบบนี้ก็ สร้างบ้านมาด้วย ดีเพราะว่าสร้างบ้านก็สร้างด้วย เห็นนะ ประมาณพอที่พอก็แล้วมันดูใหญ่พอแล้ว ประมาณนี้พอใช่ พี่เก่งไหมคะด้วยเก่งไหมคะมาก เก่งสบายดีแหละแต่ว่าของวัตถุดิบไม่มีก็ สบายได้แค่เอาดินมาใส่อ่ะ ก็จบ เอาขับไปหา อย่าใจเย็นเลย เอาทำไม่ได้เหรอ จะขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ ถือง่ายๆแล้ว กินเลยเว้ย สบัดนี้เราได้ไม่อายไหมเพราะว่า creeper มันฉลาดเนาะแล้วฉลาด creeper ก็ฉลาดจริงผม ที่ผมเล่น Minecraft ก็คือ ให้คิดที่ผมไม่เคยเล่น Minecraft ทีมันไม่เพราะอะไรไหม ฉันเบื่ออะ ที่เบื่อคือ มันเบื่อมานานแล้วครับว่าเราเบื่อไหมครับเหมือนผมเบื่อ Roblox นี่แหละเพราะ Roblox มันน่าเบื่อตายเลย ไอ้สิ่งนี้คืออะไรไหม เฮ้ยนี่สั้นเลยอย่าบ่นเยอะบ่นเยอะไม่ดีเดี๋ยวเขาเผลอนอนหลับเนี่ย เฮ้ย เมื่อวานที่พี่ไม่ทำคลิปก็คือพี่เหนื่อยมากแล้วก็ไม่มีคือง่ายๆพูดง่ายๆสั้นๆว่าขี้เกียจทำอ่ะก็คือ ขี้คอนเทนต์ไม่ออกเลยเว้ย เจอเอาเว้ยเปลี่ยนดิ เปลี่ยนใส่ มันหายไปหมดไหนวะ โอ้ย โคตรแย่เลย ดูกันว่าผมจะอายไหมครับไม่อายที่เรื่องก่อนอะไรอีกอายด้วยนะครับ ไปด้วยทำเพื่อหรอวะ ถ้าโปรไฟล์ก็สวยออกว่ามันเยอะมันก็มันจบอายอยู่ดี creeper มัน creeper มันไอเคียวก็อ่ำ มันก็ ดูครับผมจะอายไหมครับพอเรื่องกันอีกอันนึงครับเลยคนนี้เดียวคนนี้เดียวก็ถึง sub ไลน์ครับก็ถึง200 sub ครับ แล้วเขาช่วยอีกอันหน่อยนะครับ ในใจเลยโอ้ยเยอะมาดิ เฮ้ยก็ได้ เอาอย่างนะจะไป creeper เหรออ้าวโคตรสวยเลยเอาบ้างก็ creeper creeper ไอมังกี้เพื่อนมาดีนาย นี่นะเว้ยดีดีดี เอาไป creeper จะไม่ชอบ creeper ขออยู่ด้วยหน่อยเพ่ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย เจอกลางแก โอ้ยไอ้ว่ะ ฮีขออยู่ด้วยเพื่อน ปังฮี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 ได้หนึ่งคิว ซื้อของไงวะเดี๋ยวซื้อของ อ๋อซื้อของนี่เหรอ โอ้กินผมว่าน่าจะทำเยอะนะ อะไรชกเกาะเอ้ยนี่โกเลงเฮ้ยดีโกเลงเว้ย ไอพี่มาเดี๋ยวเอาโกเลงก็จริงอยู่นะมันก็โหดดีอยู่นะข้อเสียโกเลงก็คือ มันโง่ คือมีหลักเลยโง่นะมันก็คือไอเคียวก็ที่งงมันเป็น creeper นะเว้ยมันไม่กระทืบ creeper วะ เห็นซอมบี้กระทืบเห็นกระดูกก็กระทืบ แล้วมันก็กระทืบเห็น creeper มันกระทืบมันเป็นแปลกๆว่ะ คือไม่ค้ามันมีไขปริศนาเยอะนะเว้ยข้อเสียไหม โอ้ย โอ้มันจะคำใส่นักเตะ เขาไม่เก็บมุกนี่แหละ คนที่ลูกใหม่เขาไม่เก็บมุกนี่ว่าจะทำคืออะไร พี่เก็บมุกเคียว 2023 มั้ง แต่พี่เก็บมุกนี่แหละ ที่เราคนเก็บมุกเข้าใจ คนที่เข้าใจมุกนี่ก็คือเอาไปจะคำเนี่ย คุณเข้าใจว่ามันคืออะไรไหม เออพี่ขอหน่อย ออกไปไกลนะ ขอ โอ้เย่ อูนกระจาย พี่ครับ ขอเบิร์ใส่หน้าพี่หน่อย เพราะหน้าพี่มันเหมือนโถขี้แอะครับ ขอเบิร์หน้าอีก นะ เอาขี้แอะคือบ้าหรือเปล่า เออ เพราะไงผมมีมอดนึงนะเว้ย มันลบที่บอกมันลบมอดง่ายนะเว้ย เราไม่มีแต่ว่ามอดนี่มันเล่นไม่ได้เลยอะ เออ จริงแล้วมอดที่เล่นได้คือ แนะนำว่าคนมีคอมมันก็ เออ รู้ไหมผลโหลดไมน์คราฟภาคเถื่อนมานะเว้ย ใช่ ไอ้ที่อย่าเล่าคือมัน ที่อย่าเล่านะเว้ย เพราะว่าพี่ไม่อยากบอกนะว่ามันคือ อ๋อ หญิงจ้า เอาไปกับฉันนะ โห เสียงภาพทุเรศมาก เอ้า ทำไมไหนอะ ไปเหรอ จะ ไปกับฉันนะ อุบาทว่ะ โอ้ จะไปเกย์จริงไหมเนี่ย ไม่มาเนี่ย เฮ้ย หมูเหรอ เออ เอา โอ้โห จริงให้ เอามาเลย เบิดมาเลย โอ้โห เสียงผมมันน่าจะเกย์ เดี๋ยวผมไม่น่าเกย์มั้ง เฮ้ย เพื่อน เอาเพื่อนไกลๆนะเพื่อน เพื่อนเล่นมาเลยเพื่อน เอา นี่มันบล็อกอีสานนี่ ขอถุยหัวนะครับ คีปเปอร์ชอบ คือผมถามคีปเปอร์หน่อยว่า มันเป็นไรหนาวะ ที่โมโหคีปเปอร์คือ มันชอบเล่นโอ้วะเนี่ย แกเหมือนคิวเลยนะเว้ย คนที่เข้าใจว่าคิวเลนคืออะไรไหม คิวเลนคือแกอาวีนี่แหละ ไอพี่จะมาถึงคือ คิวเลนคามิซู รู้จักไหม ไอที่พูดมาคือมี มันเป็นมุกเก่าๆ แล้วมันมีกับ แกงกิว ขอบคุณนะเว้ย เออ ไอ้เพื่อนระเบิดให้ได้เพื่อน อย่าให้มัน เอ้ย เดี๋ยวนะ เราอยู่บ้านมันได้ดิ บ้านมันก็ดีดิ เออ เอาไหม เราแค่สบายใกล้มัน แล้วก็อยู่กับบ้านมันก็พอเว้ย นี่เราก็ฉลาดเนี่ย เราเอามันยังโง่ด้วย เอ้ย ไอ้หัวงอกด้วย จะสู้แก เอาแกมา มันดู แกว่าแกนั่นอ่อนแอมาก แกจะโคตรอ่อน เอ้ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย เอ้ย เอามาใส่มันเลย เออ น้องได้สองชิ้นด้วย เลยดีวะ ซื้ออ่างมีมาเท่าไหร่วะ มี 50 บาทเอง เออ เดี๋ยวนะ แล้วจะดูอ่างไงวะ มี 300 บาท ก็ซื้อนี่ก็ได้ อันที่ผมจะซื้อก็คือ เกราะ เอ้ย ไอพี่ซื้อเกราะพี่กลัวอาย เดี๋ยวอายมา ใส่เลย โอ้โห เท่ ถึงไหมครับ เท่ไหมครับ โอเค เก็บหม เว้ย เราก็อยู่กับเพื่อนไว้ครับจะไว้อยู่กับเพื่อนไว้เพื่อนเราอึ่งแล้วอยู่กับเพื่อนไว้ก่อน แล้วก็อยู่ด้วยไม่หรอ อะไรเนี่ย ไม่มาอดเหรอ สั่งนี้ชื่อสั่งนี้ชื่อชั้นนี้มันจะเจ๋งมาก ออกไปเพื่อนนายไม่เก่งเพราะฉันมีเกาะเพชรเอาไว้มันคือเกาะหิน เดี๋ยวมันจะมาเกาะนี้ดีกว่าลืมไป ทำไมนี้เราจะไม่ตายแล้วจำไว้ผมไม่ตายนอนแล้วนี่ไอ้นุอยู่ด้วยไหมนุ ชื่อว่านุผมไม่ด่านุเอ้ยเดี๋ยวนะเอออยู่ด้วยอยู่ด้วย อีไปฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย เอามันหมดแล้วนี่ จังว่านี่ ใช่เราสร้างแบบนี้แล้วก็สวยออกเพราะว่ามันไม่มีอะไรใช่ไง เชื่อ นี่ว่าบาเรียที่เอาไว้กันดูว่ามีอะไรเกิดไหมเดี๋ยวจะเจอคนบ้าข้างไปบนใส่หน้าเรา พวกเราก็ยังโง่เขลาด้วยจะไว้พวกเราจะเขานี่เลยว่า ให้คนโง่เขลาเป็นความฉลาดเขียวสดร้อย อ้าวมันเกี่ยวอะไรด้วยพี่วะ ที่เขาไม่ที่พูดเมื่อกี้อย่าสนใจมันแค่เรื่องนี้เรื่องที่โคตรแบบ แค่เรื่องที่พี่แค่พี่พูดไปเรื่อยเฉยแค่พี่แค่แก้เบื่อคือพี่เองเหงานะเว้ยแค่พูดไปเรื่อยเฉย ที่พูดมาแค่เบื่อเฉย ผู้คนเคยเป็นเบื่อโลกไหม ผมเคยเป็นคนเบื่อนะ เบื่อครอบครัวบ้านหรือเบื่อนี่แหละเบื่อเกมก็ได้คือเกมนี่ roblox โคตรน่าเบื่อแล้วว่ามันมีอะไรน่า เล่นเลย ไอ้เกมเก่าๆพี่ไอ้โคตรคิดถึงเกมเก่าๆนะเว้ย เกมมันหายไปเฉยๆพี่ไม่เข้าใจว่ามันจะหายไปมันเป็นเกมที่โคตรจะดีนะเว้ย คือที่ดีจริงแค่ปรับปรุงนิดหน่อยๆก็ดีขึ้นแล้วเหมือนเกมทดลองอะเกมทดลองใช่ไหม ผมให้นะโอ้โหถึงเลย รู้สึกเหมือนกับว่าเกมทดลองปีก่อนๆ2029โอ้โหเจ๋งนะเนี่ย จะไม่ได้ว่ามันปีไหนเอาเป็นเกมที่โคตรเจ๋งอะคือสนุกไหม คือว่าเจอกองทัพซอมบี้พันล้านเอ้ยพันโอ้เอ้ยเนี่ยมันเป็นมา10ตัวเนี่ยโคตรเยอะแล้วโคตรน่ากลัวเลย นี่เราไปเจอนี่ด้วยทีโพสมีแล้วก็นี่ด้วย คือเป็นโหเท่นะผมเป็นหุ่นยนต์โคตรเท่นะรู้ไหมหุ่นยนต์เท่ไงไหมนี่ด้วยมีนี่ด้วยมือเป็นเลื่อยโคตรเท่แต่ว่ามันไม่หาไอ้เกมนี้ไอ้เกมเก่านี่มันหายไปแล้วครับ โหถึงเกมนี้มากเลยอ่ะ ไม่มีการเอ้ยอย่าเราเพื่อนนอนด้วยอย่าขันจะอยู่ต้องการอะไรนี่จะไม่ถูกกระผีกระเถอะสนตาย ไม่นะ นี่แกขันฉันตายที่นี่เลยเหรอ นี่แกนี่มันเร็วโอ้ย อะไรวะโคตรเจ็บปวดเลย คีเปอร์เขากำลังโถยโอ้คุณแล้ว เอาไงดีวะ creeper เนี่ย เพื่อนเราเจอหมูเพื่อนเราเจอหมู อะไรอะไฟดำเหรอ เฮ้ยอะไรอะเพื่อนข้างล่างเหรอคนดูข้างล่างนี่เดี๋ยวขึ้นหน่อยเพื่อนดูด้วยดูด้วย ข้างล่างมีเลยเหรอ เพื่อนจะว่าเราหนีไหม เราเจอ creeper สารโอที่กำลังระเบิดหน้าคุณแล้ว โอ้ยว่าคันนี้คันไทยพอว่า คือที่เหนือพี่ไม่มีการเหนือไว้แต่ไว้ว่าเฮ้ยเฮ้ย creeper เดี๋ยว บ้านฉันนี่หว่าลืมไปจะเพิ่งสร้างจะได้คือสร้างฆ่าคนตาย โอ้ยไม่เคยรอดชีวิตทีเขาจะเล่นโง่หน่อย มาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ย creeper โคตรชั่วร้ายว่ะไม่มีแขน ที่รู้ดิ creeper ว่ามันทำไมไม่มีแขนที หรือมันถูกแขนที่มันถูกแขนมันถูกบริสิเข้าสิงไงวะ หรือมันเป็น คนอีสานเข้าใจว่าคนอีสานนะ นี่เขาทำไมว่าพี่เตรียมมือขำๆด้วยไงว่าคนอีสานเกมไม่รอดแน่นอน เดี๋ยวนะพูดไงว่าตัวฉันอะ พี่เขาอยู่ด้วยครับผมมาคิดมาพี่ ผมอยู่ด้วยนะครับผมไม่คิดมามันพี่เองครับผมแค่ creeper ใจดีไม่เหมือนคุณเหรอครับ ใจดีไอ้บ้าด้วย มันคือ creeper ดามืออ๋อคือ creeper อะไรบ้างใครอะ น่าอยู่ในบ้านเนี้ยโอ้ระเบิดบ้านนี้น่าอยู่มากนะครับ บ้านนี้น่าอยู่มากเลย เพื่อนระเบิดให้ได้มันไม่เหลือแน่นอนเอื้องหายหนึ่งคน บ้านแกก็ถูกทำลายเพราะบ้านแกมันหนูบ้านแกเหมือนลูกหนึ่ง บ้านแกคิดว่าเก่งมันไงวะ เออทำอะไร เหมือนผมทำพลาดแรงแล้ววะเพราะว่าเคยทำลายสะพาน ว่าแล้วก็ล้มไม่ได้เดี๋ยวนะ หาไม่เจอ อุ้ยสะพานใหญ่ๆมาทำไมวะ อันนี้มันสวยก็คืออันนี้แหละอันนี้มันสวยคือบ้านผมนี่แหละผมเพิ่งสร้างขึ้นมาน่ะ บ้านนี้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 มานี่แหละมันสวยเพราะนี่แหละ คือโคตรสวยอ่ะไม่น่าสร้างขึ้นมาเลยทุกคนไม่ก็เบื่อเยอะนะครับ เดี๋ยวนะ เราวันบอีเดียเอาไปแอบเนาะ เออ ไม่มีคนอยู่ที่ด้วยป่ะ เฮ้ยเข้ามันเหมือนอะไรเพื่อนเอาเบื่อช้าแต่ว่านี่เป็นอ่าวได้ไงว่าเบื่อช้าจัง โอ้ยมีแขนมันเป็นยังไงวะ creeper เนี่ย ไอ้คิดผมจะไม่ผมจะอ่ะอะไรนิดหน่อยเพราะว่า คือผมเหนื่อยอ่ะอันนี้เนี่ยผมพอได้ไหมครับคิดน่าจะเป็นเกมแบบคนน่ารักนะเว้ย เดี๋ยวพี่จะเอาเกมนึงนะให้รู้นะเป็นเกมที่โคตรน่ารักมาเลย เป็นเกมที่ไม่โหลดนะจ๊ะนะที่โหลดในGoogle น่ะใช่ เออ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ เพื่อนเล่นคนนี้เพื่อนเล่นคนนี้เลยเก่งมากไงมา เก่งได้ไงมา เอ้ย อ๋อคิดของพอนะครับ เจริญก็ไล่อีกอันนึงนะครับ บ๊ายบายโอ้